คโอ้ว่าไงว่าไงได้ข่าวว่ามีปัญหาเหรอครับแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อไม่ไม่คือคือไอ้คำว่าแล้วไงต่อนี่คุณยังใช้กันอยู่เหรอครับทำไมมันเด็กน้อยกันขนาดนี้วะเฮ้ยพ่อแม่ผมถามนะครับว่าคุณคุณไปเล่นเซิร์ฟคุณไปเล่นเซิร์ฟแพมมามันก็เหมือนกันไหมครับกับเซิร์ฟเถื่อนนะฮะเฮ้ยแล้วไงต่อแล้วไงต่ะแล้วไงต่อครับ คือถามนะครับคือคุณมีปัญหาแค่ไส้ตู้เหรอผมไม่ได้เก็บแค่ไส้ผมไม่ได้เก็บแค่ไส้นะเก็บจิงกระป๋องเก็บควยดิวดอปอมก็มีนะจริงอ๋อก็ไหลต่อจริงๆแล้วไงต่อก็นหนีก็ได้นะครับแล้วไงต่อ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 ไม่เฉียงต่อแล้วครับผมเราไมไม่เฉียงต่อแล้วครับผม อ่ะแล้วไงต่อครับผมแล้วไงต่อแล้วไงต่อยืนเฉยทำไมล่ะครับผมลอยลอยลอยลมลอยลมลอยลลอก็ลมลอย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 ลมอยลมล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 อลมลอยลมลอยลมอยลมลอยลมลอยลมลอมลอยลมลอยลมลออยลมลอยมลอยลมลอยลมมลอยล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 มลยลมอ เอาเอาคุณอะบ่นอะไรคุณเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อไปไหนนะครับมานี่สิครับคุณคุณได้ข่าวว่าพื่คุณวอนไม่ใช่เหรอเอ้าวไปวอนข่าวเลยมันเป็นเทคนิคการเล่นของคนครับคุณจะมีสิทธิ์อะไรมาด่าอยู่ดีก็มาด่าเพื่อผมกากเหรอฮะเฮ้เฮ้มันพรบไหนล่ะครับ มันพอระบนหน่อยแล้วครับใช้แจ้งมาตามาทีครับผมยังในกราบะลู้งในระบะลแล้วไง่อแล้วไงต่อแล้วไงต่แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไง้่อแล้วไงต่อแล้ไงต่อแล้วไงต่อ้ไงต่อแลไงต่อแล้วไงต่อแล้ัไง่อยล้วไง่อแัไงต่อแล้ไงอแล่ไงต่อวไงต่อแั้วไอแล้วงเอแลง่แล้ไงตล้วไงต่อแลวงต่อแล้วไงตยอแลยงต่อไงเอแล้วไงต่้ใไตู้คไงบ่ เฮ้ยเดี๋ยวผถสอนตู้ให้ป่ะกูมี M 2 0 0 g s L เนี่ยอยู่ในตู้เนี่ยกูสอนให้ป่ะเอาเบ้าเอาเบ้าอะไรนะเหมือนพวกนายจะขาดแคลนนะ M 2 0 0 g s L อยู่ในตู้เนี่ยกูสอนให้ป่ะไอธิบายเหมือนพวกนายจะขาดแคลนนะนะ M 2 0 0 g s L เอาทำไมวะเอาไปป้านีแม่งไม่จัดขอนที่บ้านไม่ได้สอนเนี่ย สอนนี่ครับสอนก็ไก่ถึงฮอลวคอกเถึงแซแล้วก็สอนสระแล้วก็สอนการสะกดนะครับผมสอนมาทุกอย่างครับเสอนขอนเขาสนแต่คุณคุณรมล่ายด้สอนเรื่องมารยาทแบบ้าสอนเขาสอนเขาสอนแต่คุณอ่ะคุณอ่ะรู้มารยาทรู้เปล่าเนี่ยคุณพวกคุณมาด่าผมนะฮะฮ้ยเดี๋ยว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 เดี๋ยาด่าเด้ยวเดี๋ยยดวเียวเียดมดด่าดวดยยยดนเ้ย เออไปเตียงไปเตียงครับผมเลยศาสตเพื่อล็อกในตู้ยังไงดีล็อกสในตู้ะครับไม่เอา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 ก็ผมมาเซฟโซนแล้วเนี่ยพาพวกคุณมาเซฟโซนเน่ยคุณอย่าอยากเก่งแต่ป่าครับอย่างนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยผมท้าเซฟโซนแล้วเนี่ยแล้วไปต่อครับผมแล้วไปต่อครับต้องไปต่อจะตีเองครับจะตีเองครับจะตียงครับตายมาล็อกกี้มายังไงอะยังไงอะ เฮ้ยสดงในตู้ไม่ห้อกสดงในตู้แม่สดงในตูโโโโโ้โอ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 ้มามาให้รูปหัวมาลูกมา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 อยู่ไหนแล้วลูกเอาดิแล้วล่ะลูกทำไงดีอ่ะลูกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละยยังไงดีนี่ยังไงดีนี่มินิบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าเมื่อกี้อะสันดานของเราสันดานของคนเรามันก็แตกต่างกัน Marine. เนาะไอ้นั้นไอ้พาชลาก็หัวดอกไปตัวหนึ่งลนะ คนอื่อนเขาเล่นสนายตู้ก็ยังไม่ร้องเลยยี่่่แค่เก็บสนายดิสยังดาากูกรากเลยยังไงเนี่ยขอ,ขอ,อัคชิปจบแล้วเว้ยได้เอาได้เวลาส่งแล้ว